สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ STU นะคะ วันนี้เราขอเสนอตู้อบแห้งขนาดใหญ่ของเรานะคะ ก็คือขนาด 100คูณ150คูณ120 นะคะ แล้วก็เป็นแบบ 2 ระบบนะคะ ก็คือใช้ แสงอาทิตย์ได้ แล้วก็ใช้ไฟบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเชิญชมได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตู้เรานะคะ อย่างดีนะคะ เราใช้เหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีนะคะ แล้วก็ ล้อเลื่อนเรา มีเบรกด้วยนะคะ แล้วก็ตู้นี้จะเป็น 2 ระบบนะคะ ก็คือนี่ค่ะ หลอดอินฟราเรดนะคะ หลอดอบแห้งของเรานะคะ แล้วก็เรามีโซลาร์เซลล์2แผงนะคะ พัดลมดูดความชื้น2ตัวนะคะ แล้วก็ตะแกรงแถมให้4อันนะคะ เอาไว้แยกตากของข้าวของหวานได้นะคะ ค่ะ ตากอะไรก็ตากได้ด้วยตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ STU ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย